ในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเรา คุณจะมีความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นสักกี่ครั้ง ให้กับคนที่คุณเพิ่งรู้จัก กับสถานที่ที่คุณเพิ่งเคยมา และจะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณไปตลอดกาล คุณครูแลกเปลี่ยนภาษาคนนี้คือ แซนลี่ เธอยังคงจำความรู้สึกในวันแรกที่มาถึงที่นี่ได้เป็นอย่างดี
That's great. Awesome. We help you. Oh, you help me. Oh, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Oh, oh, thank you. ขอบคุณค่ะ Oh, how much?
Oh, no, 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 no.
Oh, thank you. ขอบคุณค่ะ
บางครั้งความสุขในชีวิตของเธอและผู้คนที่นี่ก็เกิดขึ้นท่ามกลางวิถีชีวิตเรียบง่าย โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและผู้คนที่ใจดี สิ่งที่เธอรับรู้ได้คือ ศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามเหล่านี้ถูกถ่ายทอด ปลูกฝัง แทรกซึมลงจนเป็นกิจวัตรประจำวันของผู้คนไปแล้ว
Thank you. Oh, thank you.
จากรอยยิ้มที่จริงใจนำไปสู่มิตรภาพที่พบเจอได้บ่อย จนเหมือนเราเป็นญาติของพวกเขาจริงๆ
Welcome to Thailand. สวัสดีค่ะ ส้มต ส้มตำ
มะเขือเทศนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมฝีมือแม่ยังเหมือนเดิมไหมฝีมือแม่ต๊อกไหมเนี่ย
Teacher, teacher, spider.
Thank you.
อ๋อ มันไม่ใช่ spider มันคือ spicy
Okay, so students, this is the end of our class for today. Thank you so much.
Gift for you.
Oh, my gift. Oh, this is so cute. Oh, thank you so much.
ความทรงจำดีๆ มักผ่านไปไวเสมอ แต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้จากผู้คนที่นี่ คือรอยยิ้ม ความมีน้ำใจ ความละเอียดอ่อนทางภาษา ความปราณีตทางศิลปะวัฒนธรรม และมิตรภาพที่เธอจะไม่มีวันลืม